พระเจ้าทรงรักฉันมากมายทุกวัน
สวัสดีครับ ผมชื่อพงษ์ครับ อยู่ป สามทับสองอายุเก้าขวบครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อเชงค่ะ อายุ สิบเอ็ด ค่ะ ป ห้าทับหนึ่งค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเป้ครับ อายุ สิบสอง ครับ อยู่ชั้น ป ห้า ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออันดู อายุ สิบสอง ป ห้าทับหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเต็งครับ อายุ สิบสาม ครับ อยู่ชั้น ป หก ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเย่ค่ะ อายุ สิบสาม ค่ะ อยู่ม หนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุชอายุ สิบห้า ม สามทับสองค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปั้นจา อายุ สิบห้า อยู่ม สามทับสองค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อต๋องครับ อายุ สิบหก ปี เรียนอยู่ปวช ปีหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อชาวครับ อายุ สิบหก อยู่ชั้น ปวช หนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อซีโมน อายุ สิบเจ็ด ปี อยู่ปวช ปีสองครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อวิว อายุ สิบเจ็ด ม ห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อใหม่ค่ะ อายุ สิบเจ็ด ปี อยู่ชั้น ม ห้า ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อวิทย์ ผมอายุ สิบเจ็ด ปี อยู่ ปวช ปีสามครับ
เมื่อยามจะนอนหลับฝัน พระองค์ป้องกัน พระเจ้าทรงห่วงฉันมากมายทุกวัน พระเจ้าทรงนำหน้าฉันในทุกเวลา พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธ ไม่วันพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จากแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำบังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป พระเจ้าทรงรักฉันมากมายทุกวัน เมื่อยามจะ นอนหลับฝัน พระองค์ป้องกัน พระเจ้าทรงห่วงฉันมากมายทุกวัน พระเจ้าทรงนำหน้าฉันในทุกเวลา พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธ ไม่เว้นพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำบังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป พระเจ้ารักฉันทุกวัน อาทิตย์จันทร์อังคารหรือวันพุธ ไม่เว้นพฤหัสวันศุกร์และเสาร์เลย จะแดดร้อนหรือว่าหนาวเย็น พระเจ้าเป็นกำบังเมื่อฝนมา รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป รักฉันทุกเวลาไม่เคยทิ้งฉันไป